พรีเมียร์ลีกอังกฤษซีซั่นนี้เปลี่ยนโฉมไปแทบไม่เหลือเค้าโครงเดิมเลยนะครับ ใครๆก็พูดกันว่าฟุตบอลยุคนี้มันไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้ว ไม่ค่อยได้เห็นการต่อบอลแบบติกิตาก้าแบบสวยๆเข้าไปยิงประตูอย่างเดียวอีกแล้ว เพราะว่าเกมเริ่มกลับไปสู่ความดิบความเข้มข้น ความคลาสสิกฟุตบอลที่มีฟุตบอล direct เน้นลูกตั้งเตะลูก set piece หรือแม้กระทั่งลูกทุ่มไกลเข้ามาเกี่ยวข้องขอบสนาม SPECIAL Presented by HiluxRevo Z Edition HiluxRevo ดีลแรงๆ ประหยัดเหลือๆ ลดแรงต้องโปรแรงวันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ ซึ่งทีมของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับที่เคยเป็นเต้ยในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษคว้าแชมป์มาแล้ว สี่ สมัยซ้อน ได้รับผลกระทบอย่างเห็นได้ชัด เมื่อต้องเจอกับเกมรับลึกและแข็งแกร่งเหมือนที่พวกเขาได้บุกไปพ่ายต่อแอสตันวิลล่าศูนย์ประตูต่อหนึ่งในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ผ่านมา ผลลัพธ์ในวันนั้นนะครับมาสะท้อนเกมการเล่นฟุตบอลยุคใหม่ที่เต็มไปด้วยเทคนิคความละเอียดและเกมรับที่แข็งแกร่งจอห์นแม็กกินครับเล่นบทบาทตัวป่วนแดนกลางได้ยอดเยี่ยมสุดๆอูไนเอเมรี่เนี่ยก็เหมือนจะกลายเป็นตัวแสบของเป๊ป กัวเดียล่าไปซะแล้วส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับก็พยายามต่อบอลสั้นๆวนซ้ายทีขวาทีจนกลายเป็นเหมือนเล่นตรงครึ่งวงกลมรอบกรอบเขตโทษของแอสตันวิลล่าแต่กลับเจาะไม่เข้าเลยเกมนี้นะครับหลักฐานมันก็มีอยู่แล้วครับถ้าคุณหยุดเออร์ลิง บราวน์ฮาแลนด์ได้คุณก็หยุดแมนซิตี้ได้เหมือนกันอย่างเกมที่เรือใบสีฟ้าครับเคยแพ้ต่อท็อตแนมฮอสเปอร์ไปศูนย์ประตูต่อสองเออร์ลิงฮาแลนด์ครับก็ไม่สามารถสร้างความอันตรายใดๆได้เลยแถมยังได้เรตติ้งเพียงแค่ หกจุดหนึ่ง เท่านั้นและเกมกับวิลล่าครับก็พิสูจน์ได้เห็นอีกครั้งเพราะประตูแรกของเกมนั้นคือจุดชี้ชะตาพอวิลล่าขึ้นนำจากลูก set piece ครับที่พวกเขาเตรียมมาได้ดีมากๆพวกเขาก็ถอยลงไปตั้งบล็อกเป็นกำแพงแน่นของสิงห์ผงาดแล้วปล่อยให้ซิตี้เนี่ยครองบอลไปเรื่อยๆแต่ไม่มีพิษสงอะไรเข้าทำได้เลยต่อให้แมนซิตี้นะครับที่ก่อนหน้านี้เก็บได้ สิบสาม แต้มจาก สิบห้า แต้มเต็มเหมือนเครื่องกำลังติดนะครับแต่กลับมาสะดุดอีกครั้งนี่คือการแพ้เกมลีกนัดที่สามนะครับหลังผ่านไปแค่เก้านัดถ้าหากอันตรายของความพ่ายแพ้ยังดำเนินต่อไปนะครับแมนซิตี้มีสิทธิ์แพ้ถึง สิบสอง นัดเลยทีเดียวมันไม่ใช่แค่เรื่องฟอร์มการเล่นครับแต่มันคือคำถามที่เริ่มผุดมาในหัวของแฟนบอลทุกคนว่าถ้าแบบนี้พวกเขายังจะลุ้นแชมป์อยู่ไหมเป๊ป กวาร์ดิโอล่ายังหาทางปรับทีมเข้ากับพรีเมียร์ลีกในยุคนี้ได้หรือเปล่าและดูจากเกมนี้ครับคำตอบยังไม่สดใสเท่าไหร่ครับแม้จะครองบอลได้มากกว่าที่ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ยิงมากกว่าที่ สิบแปดต่อเก้า ค่า เอ็กซ์ จี ก็เหนือกว่าครับ หนึ่งจุดหนึ่งแปด ต่อ ศูนย์จุดหนึ่งแปด เท่านั้นและมีตัวสำรองระดับหรูให้เลือกใช้อีกเพียบเชลมี่โดกูโอมามามุสลายันแชกีแต่เอมิเลียโนมาร์ติเนสครับนายทวารของแอสตันวิลล่าเนี่ยแทบไม่ได้ออกแรงเซฟเลยส่วนโอกาสของเออร์ลิง บราวน์ฮาแลนด์ครับก็มีอยู่แค่สองครั้งชัดๆเท่านั้นครั้งแรกครับคือหลุดเดี่ยวจากจังหวะที่เบร์นาโดซิลวาเนี่ยจ่ายให้อีกครั้งคือลูกโหม่งท้ายเกมแต่ลูกยิงทั้งสองลูกครับได้แค่ตรงตัวในประตูชาวอาร์เจนตินาก็เท่านั้นและหลังจากโดนวิลล่าขึ้นนำครับฮาแลนด์ก็แทบไม่ได้พื้นที่ให้เล่นเลยและอีกสิ่งหนึ่งที่เห็นแบบชัดๆเลยนะครับคือแมนซิตี้ที่ขาดไอเดียทีมที่เคยอยู่ยกให้เป็นเครื่องจักรมีเควินเดอบรอยน์เป็นตัวจ่ายทะลุทะลวงแบบ killer pass ก็กลายเป็นทีมที่บอลวนไปวนมาและก็ไม่คมด้วยครับแถมยังไม่กล้าเสี่ยงบางทีช่วงเดือนมกราคมเนี่ยคงมีการเสริมนักเตะดีๆเข้ามาใหม่เพื่อเติมเต็มขุมกำลังให้สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นเหมือนกับรถกระบะดีๆอย่าง Hilux Revo ที่กำลังมีโปรโมชั่นดีลแรงๆและประหยัดเหลือๆเป๊ป กัวเดียล่านะครับให้สัมภาษณ์ในวันที่เกมรุกเนี่ยไม่สามารถทำอะไรได้เลยทุกอย่างมันอยู่ที่การจบสกอร์เราแค่ต้องยิงให้ได้ก็เท่านั้นเองแต่คำพูดนั้นนะครับกลับสะท้อนอีกอย่างหนึ่งโดยไม่ตั้งใจ นั่นคือแมนซิตี้ในวันที่ขาดทั้งความคิดสร้างสรรค์และความดุดันเพราะว่าฟอร์มการเล่นของหลายๆคนเนี่ยยังไม่สม่ำเสมอแต่สิ่งที่แฟนบอลเห็นคืออีกภาพหนึ่งครับเกมที่แมนเชสเตอร์ซิตี้แพ้ต่อวิลล่าเนี่ยเหมือนเป็นตัวอย่างของอาร์เซนอลเวอร์ชันสมบูรณ์วิลล่าที่ลงไปเล่นเกมรับแน่นๆนะครับมีระเบียบแบบแผนและถ้าได้ประตูขึ้นนำเนี่ยพวกเขาขอลงไปตั้งเกมรับเพื่อการันตีว่าไม่แพ้แน่ๆและถ้าถามว่าในกลุ่มลุ้นแชมป์ตอนนี้เนี่ยจะมีใครผิดพลาดในเกมที่ต้องเจอกับคู่แข่งรับลึกเนี่ยหากตกเป็นฝ่ายตามหลังได้อีกหรือไม่คำตอบนี้บอกเลยว่าน่าคิดเหมือนกันนะครับเพราะว่าสุดสัปดาห์เดียวกันเนี่ยทั้งเป๊ป กวาร์ดิโอล่า อาร์เน สล็อตของลิเวอร์พูลและเอนโซ มาเรสกาของเชลซีเนี่ยต่างก็พ่ายแพ้ต่อคู่แข่งเหมือนกันและพูดตรงกันเลยว่าทีมของพวกเขายังแพ้ในจังหวะบอลสองและแพ้ตรงการดวลกันกลางสนามกวาร์ดิโอล่านะครับทิ้งท้ายแบบใจเย็นว่าฤดูกาลนี้ยังอีกยาวไกลเราจะพยายามพัฒนาทีมให้ดีขึ้นเราเล่นได้ดีแล้วนะในสนามวันนี้ผมไม่คิดถึงเรื่องเดือนตุลาคมหรือพฤศจิกายนหรอกนะว่ามันจะส่งผลยังไงต่อการลุ้นแชมป์แต่ความจริงก็คือในพรีเมียร์ลีกยุคที่ทุกทีมเนี่ยใช้เทคนิคที่ละเอียดมากขึ้นกว่าเดิมการใช้ฮาแลนด์เป็นเดอะแบกคนเดียวในการยิงประตูมันอาจจะไม่เพียงพอต่อไปแล้วเพราะว่า สิบเจ็ด ลูกที่แมนซิตี้ยิงได้ในซีซั่นนี้มาจากฮาแลนด์คนเดียว สิบเอ็ด ประตูเพราะพอเขายิงไม่ได้แมนซิตี้ก็ดูธรรมดาไปทันทีมันเลยสะท้อนคำพูดที่ว่าตอนนี้ถ้าคุณหยุดฮาแลนด์ได้คุณก็สามารถหยุดแมนซิตี้ได้เช่นกันเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับขอบสนาม SPECIAL Presented by HiluxRevo Z Edition HiluxRevo ดีลแรงๆประหยัดเหลือๆลดแรงต้องโปรแรงวันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้